การไฟฟ้าแห่งภูมิภาค กฟผ พี อี เอ เพื่อมุ่งมั่นพัฒนาสู่ความเป็นเลิศในการเป็นองค์กรที่มีคุณธรรมและความโปร่งใส การไฟฟ้าแห่งภูมิภาค กฟผ ประวัติความเป็นมา ประเทศไทยมีการใช้ไฟฟ้าเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ผู้ให้กำเนิดกิจการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยคือ จอมพลเจ้าพระยา สุรศักดิ์มนตรี เจิม แสงชูโต การนำแนวคิดการบริหารสำนักงานอัจฉริยะมาใช้ ผลิตภัณฑ์ พี อี เอ ไอ เอช เอ พี เอ็ม Intelligent Home Appliances Power Monitoring เป็นเครื่องตรวจจับและควบคุมการใช้พลังงานไฟฟ้าภายในที่พักอาศัย และอาคารสำนักงานทั่วไป รวมทั้งยังสามารถแจ้งเตือนเมื่อมีการใช้ไฟฟ้าที่ผิดปกติหรือกระแสไฟฟ้าดับผ่านทางโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ด้วยแอปพลิเคชัน ไอ เอช เอ พี เอ็ม ภายในบูธของ พี อี เอ จะมีการจำลองห้องนั่งเล่นภายในบ้าน สอง พี อี เอ Solar Hero เป็นแอปพลิเคชันแรกในประเทศไทย ที่นำ Digital Platform มาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มีความประสงค์จะติดตั้งโซลาร์ รูฟท็อป เพื่อผลิตภัณฑ์พลังงานแสงอาทิตย์ให้ใช้เองแบบครบวงจรอย่างมีประสิทธิภาพ ในวันที่ทดลองใช้แสงสว่างด้วยไฟฟ้าเป็นครั้งแรกนั้น ปรากฏว่าบรรดาขุนนาง ข้าราชการ และประชาชนมาดูแสงไฟฟ้าอย่างแน่นขนัดด้วยความตื่นตาตื่นใจ เมื่อความทรงทราบฝ่าพระลองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงโปรดเกล้า เมื่อครั้งมีบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าหนึ่งโวยวานาถ โดยท่านได้คิดติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เดินสายไฟฟ้า และติดดวงโคมไฟ ที่กรมทหารหน้า ซึ่งเป็นที่ตั้งกระทรวงกลาโหมในปัจจุบัน วิเคราะห์ข้อดีข้อจำกัดของการใช้แนวคิดสำนักงานอัจฉริยะ การไฟฟ้าแห่งภูมิภาค กฟก พี อี เอ ข้อดี หนึ่ง ได้รับบริการที่ดีขึ้น รวดเร็วขึ้น แก้ปัญหาไฟตกไฟดับได้มากขึ้น สอง สามารถมอนิเตอร์การใช้พลังงาน รู้ว่าพลังงานไหลเข้าเท่าไหร่ ไหลออกเท่าไหร่ รวมทั้งสามารถส่งข้อมูลผ่านระบบสื่อสารแบบเรียลไทม์ ข้อจำกัด หนึ่ง ต้องเพิ่มทักษะพนักงาน เพราะงานบางอย่างอาจจะเปลี่ยนไป เนื่องจากต้องทำงานบนดิจิทัลทั้งหมด สอง ใช้เวลา สี่ถึงห้า ปีในการขับเคลื่อนให้บรรลุเป้าหมาย ใช้เวลามากเกินไปการเปลี่ยน ข้อเสนอแนะเพื่อการบริหารสำนักงานภาครัฐ หนึ่ง รับผู้ที่มีความรู้และมีแนวคิดใหม่ๆที่ตรงความต้องการ สอง ให้คนในองค์กรเข้าใจในระบบจริงๆ